เดินทางเข้ามาสำรวจในห้องครัว สารเคมีในชีวิตประจำวันเหล่านี้ทำให้เกิดการทดลองแสนสนุกขึ้นได้ วันนี้เราขอเลือกเจ้าแห่งความลื่น นักขจัดคราบมัน น้ำยาล้างจาน น้ำยาล้างจานมีความยืดหยุ่นสามารถเป่าให้เป็นฟองได้ น้ำยาล้างจานช่วยลดแรงตึงผิวทำให้ไม้ขีดอันนี้วิ่งบนน้ำได้ ถ้าเราหยดน้ำยาล้างจานลงใส่น้ำมัน เราจะเห็นน้ำมันเคลื่อนที่ แล้วถ้าหากเรานำสายยางมาต่อเข้ากับโหลพลาสติก ใส่น้ำเปล่าลงไป ตามด้วยน้ำแข็งแห้ง ไอของน้ำแข็งแห้งจะไหลออกมาตามสายยาง คำถามสุดตื่นเต้นอยู่ตรงนี้ ถ้าหากเรานำเอาสายยางไปจุ่มในน้ำยาล้างจาน จะเกิดอะไรขึ้น?